Channel V Thailand The Volume มาสนุกมามันกันต่อกับ Mini concert สุด exclusive ที่ครั้งนี้เอาใจสาวๆ โดยเฉพาะให้ได้กรี๊ดกันสยามแตกพบกับเบล สุพล ผู้ชายสุดโรแมนติก เอ๊ะ จิรากร ชายหนุ่มที่มีเพลงรักติดหู HELMETHEADS วงดนตรีที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว AB NORMAL พูดไม่ค่อยเก่งแต่ร้องเพลงเก่งมาก รวมตัวกันมากรี๊ดวันอาทิตย์ที่ 19 พฤษภาคมนี้ที่ลาน siam discovery ตั้งแต่บ่าย 3 โมงเป็นต้นไป อยากใกล้ชิดพวกเขาแบบสุดๆ ก็ทำตามกติกานี้เลย SMS พิมพ์ VL19 เว้นวรรคตามด้วยชื่อนามสกุล แล้วส่งมาที่ 4221441 ทุกๆ SMS มีสิทธิ์ลุ้น meet and greet กับศิลปินที่คุณชอบ ส่ง SMS ได้ตั้งแต่วันนี้ถึง 19 พฤษภาคมนี้ Channel V Thailand The Volume Mini Concert สุด Exclusive ที่คุณจะได้สัมผัสแบบแนบชิด Channel V Thailand โตมาด้วยกัน Fresh and Fun สนับสนุนโดย รถจักรยานยนต์ Honda ชีวิตสนุกถ้าไม่หยุดค้นหาอะไรใหม่ๆ ว้าว!